อ่าวันนี้เราจะมาเริ่มจากท่าเบสิกเลยครับ ท่าเบสิก ก็คือท่าคุกเข่านั่นเองครับ ใช้ลูกกลิ้งตัวที่มีสปริง สำหรับคนใดที่ เล่นใหม่ๆ แนะนำครับถือว่าดีครับ เล่นง่ายนะครับ นะครับ ถ้าเบสิกก็โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนนะครับ เหยียดออกไปตึงๆในส่วนตัวผมนะครับ ท่านทำใหม่ๆท่านจะปวดกล้ามเนื้อหน้าท้อง ปวดกล้ามเนื้อหน้าแขน ท่านก็ โกงๆหลังหรือ ห่อตัวเหมือนหอยก็ว่าไป นะครับ จะได้ไม่ปวดหลัง จะได้ไม่ปวดแขนนะครับ แต่ในส่วนตัวผมเนี่ย จำเป็นต้องเหยียดตึงๆเพราะว่า ทำงานนั่งทั้งวัน ก็ปวดพอแรงแล้ว พอได้มาเล่นลูกกลิ้ง ได้เหยียดออกไปตึงๆได้คลายเส้น ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ดีเยี่ยมเลยในส่วนตัวผมนะครับ คลายเส้นนะครับ คล้ายๆกัน กับการหักลบกบหนี้ก็ว่ากันไปนะครับ นั่งทำงานทั้งวัน ทำให้ปวด มาเล่นลูกกลิ้ง เหยียดออกไปตึงๆ ก็หายปวดนะครับ ได้คลายเส้น เส้นเราได้ ยืดหยุ่นได้บริหาร นะครับ ส่วนตัวผมในลูกกลิ้งตอบโจทย์ผม ได้ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ใครที่ทำงาน นั่งนานๆ เป็นเวลานานๆนั่งทั้งวันเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ค่อยได้ลุกเดินไปไหน ยิ่งงานยุ่งๆนะครับ ยิ่งไม่ได้ลุกไม่ได้เดิน จะได้ลุกจะได้เดินก็ต่อเมื่อที่ ทำกิจห้องน้ำนะครับ หรือช่วงที่ รับประทานอาหาร ก็ว่าได้นะครับ ทำเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ ทำไปเรื่อยๆได้เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เราเหนื่อยเราก็พัก แล้วเราก็ไปต่ออีกยกหนึ่ง ยกต่อไปนะครับ อ่า นี่เราก็จะไปต่อด้วยท่ายืน ด้วยลูกกลิ้งตัวนี้ ว่ากันไปขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ